หยาด หยาดทิพย์อวดความเซ็กซี่ริมทะเล แต่เด็ดกว่านั้นมาก ยังมีเซอร์ไพรส์ข่าวดีกำลังตั้งท้อง
ได้ เอาไงเอากันสิวะ
ขนาดยังไม่ได้แต่งงานแบบนี้ต้องให้บอกท้องก่อนแต่งใช่ไหม
อยากเป็นนักร้องกลับท้องก่อนแต่ง
หรือว่าจัดเต็มซะเลย ก่อนที่จะแต่งงาน ลองใช้ชีวิตแบบผัวเมียก่อนถ้าดีค่อยไปต่อค่ะแต่ถึงอย่างนั้น สาวเจ้าก็จัดการโพสต์รูปอวดความแซ่บริมทะเลให้มันรู้สะบ้างใครเป็นใครเซ็กซี่ในตำนาน
แอร์ตัวนี้ค่ะที่เสีย ซ่อมดีๆนะคะ
เพเยอออกมาแล้ว แถมยังต่อด้วยข่าวดีอีกกระทอก เมื่อเจ้าตัวโพสต์บอกว่ากำลังตั้งท้องลูกคนแรก เตรียมตัวเป็นคุณแม่แล้ว แต่ท้องก่อนแต่งแบบนี้ ไม่เป็นตัวอย่างที่ดีของเด็กๆนะเขาทำยังไงได้ท้องก่อนแต่งแล้วไง เอาเป็นว่าเราก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วกันนะคะ
ความยินดีกับเธอสักคน
ได้เหรอ
ไม่เข้าหูก็เลยค่ะดูใจอยู่กับหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์
ยาฮู